ตัว บ่ได้อยู่นำปานใดได้บางคนนะ <coughs> แต่ว่าก็เฮ็ดให้พ่อแม่ปลื้มอกปลื้มใจ เพราะว่าความปรารถนาของพ่อของแม่อยากเห็นลูก หนึ่งเก่ง สองดี อันนี้ความปรารถนาของพ่อของแม่ทุกคนทุกคน คะแนนลูกเก่งก็ปลื้มใจคะแนนลูกดีก็ปลื้มใจ ลูกขยันหมั่นเพียรก็ปลื้มอกปลื้มใจจังสินะ ลูกบางคนก็อยู่น้ำพ่อน้ำแม่หนึ่งข้าวหนึ่งปลา <coughs> ล้างถ้วยล้างจานดูแลพ่อดูแลแม่อยู่เฮือนอยู่ซ่าน ลูกบางคนก็ไปทำการทำงานมีหยังก็จังคอยส่งไม้พ่อให้แม่ เป็นต้น <coughs> อันนี้คือ หน้าที่ของลูก อยู่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮากะหลวงตาเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นครูบาอาจารย์ กับผู้อยู่ทำหน้าที่ดูแลทำหน้าที่ดูแล ก็เปลี่ยนมาตามลำดับตั้งแต่ปูกอบผลมา ก็ไล่มาตามลำดับ <coughs> จนหอดคุมือนี่ก็เหลืออยู่สอง เดี๋ยวนี้ เนาะทำหน้าที่แทน ลูกผู้ใหญ่ลูกผู้น้อย <coughs> ทำหน้าที่แทนกัน หาคุณแมวสอบได้แล้ว ช่วงนั้นกับคุณแมวมหาโอ เรียนพร้อมอุปธรรมประถากนำ <coughs> มหาโอก็ได้หอด ประโยคเจ็ด อาจารย์มหาวิเชียรก็ดูแลไปทางนครพนมแน่บันพญายแน่ มหาแมวกะ เหตุการณ์เหตุงาน อุปถัมภ์ประถากหลวงตานำแล้วก็ศึกษาเราเรียนนำ อันนี้ลูกแต่ละคนทำหน้าที่ นอกจากนั้นบ่ได้มาอุปถัมภ์ประถากหลวงตาโดยตรง แต่ก็ดูแลวัดว่าพระศาสนา ศึกษาเราเรียน เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา นำครูบาอาจารย์เดินโยกรมนั่งภาวนาหลวงตาก็ฟังอยู่ หลังเธอกับเบิงอยู่ อันนี้หน้าที่ทางเบิด นอกจากนั้นก็การศึกษาเราเรียน และก็ดูแลความสะอาดทั้งวัดว่าทั้งเบิด ทั้งโรงครัว ทั้งห้องน้ำห้องในทั้งกุฏิวิหาร โบสถ์ศาลาหอแก้ว พูนออกข้างนอกอนุสรณ์สถานลงไปทั้งลุมกับผุนหน้าแม่ยายอ่อน <coughs> พอจิตเพิ่นถวาย <coughs> กับปราสาทธรรมสังเวช ซอยกันเบิงซอยกันแย่ง อันนี้หน้าที่ทั้งเบิด ก็รวมแล้วคือ บูชาพระรัตนตรัย บูชาพระรัตนตรัยบ่แม่นแนวอื่น จะว่าแต่ละรูปแต่ละรูปเฮ็ดหลวงตาก็อิ่มอกอิ่มใจแม่ชีบางคนก็เฮ็ดอันนั้นบางคนก็เฮ็ดอันนี้ แม่ชีบุญมาทละหายพระตุละหาย พูน เพิ่นไปดูแลความสะอาดทั้งนอก <coughs> หลวงตาเบิ้งเบิ้งอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่หม่องต้นโพธิ์นะ แปนเบิดยังวะ เฮ็ดผู้เดียวอยู่ง้อมง้อมอยู่โบราณวะเนาะ เพิ่นก็เอาผ้าไปอ้อมจังน้อยแล้วก็เอาอีหยังไปใส่ <laughs> เป็นตะเบิงตะเบิง ตะเมซี่อื่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทั้งขั้วก็พ่อทั้งขั้วว่าจันทหลวงตาว่า ครูบาอาจารย์ทั้งก่อสร้างก็พ่อก่อสร้างโอ้ยจะแม่งคัก จะว่าบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งแล้วสิได้ขอแห้งครูบาอาจารย์ทั้งเบิดนี่แหละ ดูแลไต่ตารางเหล่าให้แน่ขนาด ถวายเสาถวายเพ่น หลวงตาว่าเอามือวันใดน้อ เอามือวันพระซะ หลวงตาว่ามือเฮ้อนี่ซะ พระครูบดีกาเพิ่นไปเลาะเบิงปวกโตบักใหญ่เต็มตารางเหล่านะเงิดบ่ แนวเฮาบ่เซินก็มาแขกประเภทนี้ก็ดี มาซื่อๆก็บ่เป็นเฮ็ดก็บ่เฮ็ดนำ มาฮอดจะมาทำลายอีกโอ้ยจะแม่นมันบ่จักทีบบ่จักแดน เขือกับคนบางคนคล้ายๆเดียวกัน ไปอยู่นำพ่อลุงแม่ป้า พ่อลุงแม่ป้าเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านไปอย่างดี เจ้าของไปอยู่ซื่อๆกวดก็บ่กวดถูก็บ่ถู จังสั้นก็มี เนาะ บางเทื่อเป็นเขยคนแท้ๆยังคิดบ่เป็นอยู่ พอเฒ่าแม่เฒ่าพอเลยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านไปเบิด เจ้าของไปอยู่ซื่อๆยังขี้คร้านอยู่ก็มี เงิดบ่ จะว่าหลวงตาเว้าให้บางคนคักเติบได้ <coughs> พอลงจากรถหลวงตาก็บ่ได้ถามหลวงตาเว้าอย่างเดียว เฮือนเพิ่นเฮ็ดไว้อย่างดี เจ้าของบ่ได้เฮ็ดหยัง มาอยู่นำ เป็นหยังบ่คิดให้มันเป็นแน่หมามันยังบ่ทำความเดือดร้อนให้แก่เจ้าของเฮือน เจ้าของเป็นคนแต่แท้มันก็สัวฝากหมาที่พระหลวงตาวะ เนาะ เป็นลูกไผ่ก็คือการไปอยู่น้ำยากันหนาสิขยันมันเพียร <laughs> นาที่เป็นแนวหัน ยังให้ยาลูกหนึ่งเข่าให้กินอยู่ก็มีเงินบ่ จังสินะหลวงตาเราคือพ่อปวกสันดอก เนาะมันก็เลยลามไปจังน้อย มันโพดอีหลีเลยบางคนบ่ได้เฮ็ดอหย่างไปอยู่น้ำเพิ่นยังสร้างความซวยอีก สร้างความเดือดร้อนความวุ่นวายความเสียหายแก่สถานที่นั้นๆมันก็ซัวโพดหลวงตาว่าเนาะ แม่นบ่ญาติโยม แม่อ้วน เนาะ ถามผู้เฒ่านี่แหละเว้ยแม่นบ่แม่ยายเตียน เนาะ เบิ่งในเบิ่มเบิ่งในเลี้ยงแมวเลี้ยงไปเลี้ยงมาเดี๋ยวนี้ไปสร้างเฮือนให้แมวอยู่อยู่สวนผลเงิดบ่ ปะคู่ก็ไปซอย มหานพดลก็ไปซอยพ่อใหญ่หลอดนะผู้ใดเนี่ยไปซอยกัน เงิดบ่เลี้ยงไปเลี้ยงมาหล่นห้วยว่าซั่น รุดโตนมันบานเนี่ย คันสิไปปล่อยพยานหมากัด สิไปเฮ็ดเฮือนให้มันอยู่จักหน่อย โอ้ยจะมันคักนะเบิ่มว่าซั่น เนาะ เมื่อวานนี่เอาว่าซั่นอยู่จังจังซี่นะเป็นต้น อยู่ซื่อๆก็บ่เป็นแมวก็ดี นอกจากขี่ใส่ๆก็ขี่เงิดบ่ อย่าเหี่ยวใส่ๆก็เหี่ยวแมวบางโตหมาบางโตแต่หมาบางโตมันก็ฮู้จักความดีกว่าคนยังว่า ว่าแต่แขกว่าแต่ผู้ใดมาอันต่างหนาเนี่ยงงงงงงงมัน มันถาม มาหยังมาหยังว่าจะมันว่า ก็มาผู้ดีกูที่หย่ำคอได้ว่าจะมันว่า อ้า ปากใส่พร้อมยิงแขวใส่น้ำ เห็นบ่ บางคนบางคนหลดบ่รักษาซอยกัน จังสีหน้าเป็นต้นนอ คือพ่อปวกสันดอก ก็เลยไปซะเพราะมหาวิรัตเพิ่นเว้า นอเพิ่นว่าบ่ได้อุปถัมภ์ประถากหลวงตาเพิ่น หลวงตาว่าโอ้ยเฮ็ดซ้ำนี่บุญหล่นฟ้าเลยแผ่นดินตัว เนาะ สอบจนได้ประโยคเก่าหลวงตาก็อิ่มอกอิ่มใจเสียจังไดอีกหลวงตาว่าเนาะ คือลูกเต้าไปเรียนหนังสือแล้วจบปริญญาตรีโทเอกก็บ่ได้อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ปานใดแต่ว่าพ่อแม่ก็ปลื้มอกปลื้มใจซั่นตัว จังซี่นะอันนี้เว้ามันฟังซะเสริมจานมหาเพิ่นเว้าได้นี่ เพราะฉะนั้นก็ขอ ปรารภเพิ่มเติมเสริมเนาะ คือสิแม่นวันศีลพุ่นล่ะเด้อครูบาอาจารย์ เชิญ